พวกเธอวันนี้นะคะ ฉันก็จะมาตำส้มตำกินนะคะ ร้านส้มตำของเราได้เปิดแล้วจะเริ่มต้นเลยที่มะละกอเหนียวๆของเรานะคะ มีอยู่ด้วยกันครึ่งลูกนะคะ เราก็จะมาทำการหั่นมะละกอใส่มะละกอกันเลยนะจ๊ะ ใครสะดวกสับสับนะคะ เราไม่สะดวกสับนะจ๊ะ เราก็จะเอาที่ใส่มาใส่นะคะสำเร็จรูปไปค่อยๆใส่นะคะ นี่ค่ะ ฉันก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เมนูส้มตำเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ และก็ทำง่ายด้วย ก็คือถ้าน้ำปลาร้าเลิศคืออร่อยจ้ะ นี่จ้ะ ส่วนใหญ่อะส้มตำที่บ้านพวกเธอขายเท่าไหร่แล้วอะที่บ้านฉันขายอะ35 40แล้วนะ แล้วแบบว่ายังไม่ใช่ส้มตำกุ้งสดเลยนะ ก็เลยส่วนใหญ่อะอยากกินตำเองจุใจกว่า นี่ค่ะ เครื่องคาวก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีมะละกอนะคะมะละกอลูกเนี้ยตำได้หลายครกแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะเตรียมเครื่องเสร็จแล้วมะละกอมะเขือเทศถั่วฝักยาวมะนาวน้ำปลาร้ากุ้งสดนะคะ ของเราตามนี้นะคะ แล้วก็จะหาเด็ดผักในสวนเนี่ยแหละปลอดสารพิษด้วยมีประโยชน์ด้วยแล้วก็ไม่เสียตังค์ด้วยนะคะ มีอะไรกินได้เด็ดไปหมดเลยจ้ะสูตรเด็ดของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปค่ะยอดมะม่วงอ่อนกินกับส้มตำคือเลิศนะจ๊ะ ฉันไม่รู้นะว่าต้นนี้พันธุ์อะไร แต่รู้สึกว่ายอดต้นเนี้ยกินกับส้มตำคือเลิศเลย และก็ดอกอัญชันนะ ใครไม่เคยลองลองเลยจ้ะดอกอัญชันกินกับส้มตำคือเลิศค่ะ นี่จ้ะฉันก็จะเด็ดเด็ดเด็ดประมาณนี้นะคะนำผักของเราไปล้างให้สะอาดนะคะ เรามาเริ่มตำส้มตำกันเลยดีกว่าค่ะพริกแห้งกระเทียมล้างให้สะอาดนะคะ น้ำปลาร้าเราใช้ขวดสีชมพูขวดนี้เลยนะเลิศนะเข้มข้นนะเธอบ้านฉันอะฉันจะตำส้มตำใส่มะนาว แล้วก็น้ำตาลด้วยนะจ๊ะชูรสก็ตามชอบใจค่ะฉันก็จะตำง่ายๆเลยนะ พวกเธอตำไปชิมไปก็ได้อะนะ ถ้าน้ำปลาร้าเลิศคือจบแล้ว เราก็จะปรุงมะนาวเล็กน้อย มะนาวประมาณ1ลูกถ้วนนะคะ แล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ใส่มะละกอใส่กุ้งสดเข้าไปนะจ๊ะ นี่ค่ะง่ายๆแล้วไม่ถึง2นาทีคือเสร็จค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ ก็จะมีผักมีไข่ต้มแหนมนะคะ แล้วก็ส้มตำปลาร้ากุ้งสดเลิศค่ะ กินข้าวด้วยกันจ้ะ